สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ เจอกับใบเตยวันนี้ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ หมุนมาจูนมา ให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มาเจอกันที่นี่นะคะ ก็วันนี้ใบเตยมาทำคลิปแรนดอมนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นแรนดอม หัวข้อสิ่งที่จะเกิดเร็วๆนี้ สิ่งที่ไม่ใช่สิ <laughs> เห็นไหมหัวข้อก็ลืมสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ ก็เป็นแรนดอมเพราะฉะนั้นก็ฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ก็สถานการณ์ตอนนี้นะคะ คือตื่นขึ้นมาตอนเช้าพร้อมกับสถานการณ์โรคระบาดที่โอ้โหยังไม่ได้สงบเลย เพราะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพนะคะ ให้กำลังใจกันในทุกๆวันนะคะพี่ๆ ก่อนจะเข้าสู่ช่วงของการทำนายนะคะ ใบเตยก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนนะคะ ในส่วนของ เดี๋ยวนะ ตะกรุดนะคะ ก็จะมีหลายรุ่นนะที่ เข้าใหม่ มีหลายรุ่นที่เข้าใหม่นะคะ มี หลายรุ่นที่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปดูกันก่อน รุ่นนี้นะคะ เป็นหยกน้ำผึ้ง นะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้ ตะมุตะมิ <laughs> ท้าวเวสสุวรรณนะคะ รุ่นนี้มีประมาณ 4 เส้น 3-4 เส้น ไม่แน่ใจ เป็นหินสีเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วก็ Gold Tiger Eye เข้าเพิ่มนะคะ เข้าเพิ่ม มีประมาณ4เส้นนะคะ สนใจก็สั่งจองได้เลยเป็นตะกรุดท้าวเวสสุวรรณนะคะ ตะกรุดท้าวเวสสุวรรณ แบบนี้นะคะ เป็นรุ่นๆนะ สามารถแคปรูปสอบถามใบเตยได้เลยนะคะ เป็นหินที่สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ เป็นอเมทิสค่ะ อเมทิสแล้วก็ rose quartz นะคะ เป็นปู่เวทเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องการเก็บเงินนะคะ เก็บเงินไม่อยู่มือ ก็แนะนำเป็นหินรุ่นนี้นะคะ พร้อมกับ ตะกรุดท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็มีปู่พญานาคสีนี้นะคะ สีพาสเทลนะคะ ประมาณนี้นะคะ สนใจก็สั่งจองได้เลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ที่คำทำนายจากไพ่นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเรานะคะ ในเร็วๆนี้ จะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะ เราก็จะดูเรื่องงานเงินความรักการเดินทางสุขภาพนะคะ ไพ่องค์พ่อพระพิฆเนศนะ หลายๆท่านที่เปิดมาเจอใบเตยคลิปนี้นะคะ นับถือองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ หรือนะคะคุณเองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาเนาะ แล้วก็คุณเองเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ เฉพาะด้านเฉพาะทางค่ะนะ มีความรู้ความสามารถเฉพาะด้านเฉพาะทางเก่งในเรื่องของศิลปะวิทยาการนะคะ มีความคิดมีไอเดียสร้างสรรค์นะคะ หรือตัวท่านเองเนี่ยเป็นคนที่มีแนวคิดใหม่ๆนะคะ ไม่ได้มีเขาเรียกว่ากรอบความคิดที่ซ้ำซากจำเจ แต่เป็นคนคิดใหม่ทำใหม่ แล้วก็เริ่มต้นใหม่อะไรได้ค่อนข้างเร็วนะคะ เป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้ค่ะ บางท่านสนใจในศาสตร์ลึกลับลี้ลับสนใจในศาสตร์โหราศาสตร์นะคะ ยิปซีการ ทำเกี่ยวกับ การดูดวงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชอบในศาสตร์ของไพ่นะคะ ชอบในศาสตร์ของ เขาเรียกว่าอะไรอะ ศาสตร์ที่เป็นแขนงใดแขนงหนึ่งที่ให้ความรู้เฉพาะด้านเฉพาะทางเนาะ เป็นคนที่ เก่งนะคะ เก่งรอบด้านเลยนะ หมายเลข5เนี่ยนะ ถ้าพูดถึงเรื่องของการงานนะคะ พี่ๆ ช่วงนี้นะคะจะ คุณเองอาจจะเป็นคนที่รักสันโดษแล้วก็มีอุดมการณ์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในศีลอยู่ในธรรมเนาะ เพื่อนๆส่วนใหญ่ที่เข้ามาฟังคลิปแรนดอมคลิปนี้เนี่ยอยู่ในศีลอยู่ในธรรมรักษาศีลนะคะ การศึกษาเนาะหนึ่งเลยใครที่กำลังเรียนอยู่นะคะ แล้วเปิดมาเจอแรนดอมคลิปนี้ คุณจะหาความรู้เพิ่มเติมในด้านใดด้านหนึ่งอย่างจริงจังนะคะ แล้วก็อาจจะมีการค้นคว้าศึกษานะคะ ในเรื่องของไพ่ยิปซีโหราศาสตร์ หรือศาสตร์ที่ลึกลับกว่านี้นะคะ นะการเรียนดีมีความสามารถด้านสติปัญญาและความเฉลียวฉลาด ได้เกียรตินิยมได้ทุนเรียนดีได้สอบชิงทุนไปศึกษาที่ต่างประเทศ การศึกษาถือว่าดีนะคะ การงานอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ มีความสำเร็จลุล่วงเป็นอะไรที่ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือในด้านของการงานนะคะ หรือว่าคุณเองอาจจะมีโอกาสในการหาความรู้เพิ่มเติม จนเกิดความชำนาญหรือความเชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็ลักษณะอาชีพของคุณเนี่ย ถ้า เรียนเพิ่มเติมหาความรู้เพิ่มเติมแล้วเอาไปประกอบอาชีพก็สามารถทำได้ดีนะคะส่วนใครที่จะศึกษาในส่วนของโหราศาสตร์เป็นอาชีพก็จะมีครูบาอาจารย์เป็นผู้ประสิทธิ์วิชาให้กับคุณได้นะคะหรือคุณจะได้เจอครูบาอาจารย์ที่ดีเนาะหรือวิทยากรหรือครูหรือบรรณารักษ์หรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับบรรณาธิการการเขียนการใช้ความคิดนักเขียนแพทย์พยาบาลพระนักบวชครูบาอาจารย์นักวิชาการคือช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ คือทำงานได้ราบรื่นดีนะคะส่วนการเงินก็เราเองไม่ได้เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรละโมบโลภมากต้องว่าอย่างเงี้ยนะคะในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเนี่ยเรามองด้วยพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะซึ่งคุณเองเนี่ยเดินทางสายกลางใบเตยมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะส่วนความรักนะคะอาจจะดูเฉยๆนิดนึงนะคะอาจจะเป็นความรักที่ ถือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณอาจจะอยากถือความสันโดษอ่ะไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับทางโลกเท่าที่ควรบางท่านก็ตัดในเรื่องของความรู้สึกที่ เป็นความรักความสัมพันธ์ไปก่อนนะคะหรือมุ่งเน้นไปที่การศึกษามากกว่านะคะหรือใครที่โสดมานานนะคะก็มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะยังไม่ได้โฟกัสที่เรื่องนี้เท่าที่ควรนะคะก็ ส่วนใหญ่จะเจอคู่ครองที่อายุแก่กว่าหรือชาวต่างชาติเนาะมีเกณฑ์จะได้แต่งงานช้าในบางท่านนะคะแล้วก็ความรักบางท่านก็เข้าตามตอกออกตามประตูนะคะเป็นคนที่รักสงบซื่อสัตย์แล้วก็ รับฟังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้ามีคู่แล้วก็รับฟังปัญหาของกันและกันเนาะสุขภาพก็อยู่ในเกณฑ์ดีแต่ต้องระวังเรื่องซึมเศร้าเรื่องความเศร้าพลังงานถดถอยอ่อนล้าอ่อนแรงนะคะในการเดินทางบางท่านได้เดินทางไปทำบุญเนาะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองรักษานะคะ อ่ะเดี๋ยวเราดูอีกสักนิดนึงจากยิปซีซิว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราใน เร็วๆนี้คือเรื่องอะไร แฮงแมนนะคะ ให้ระวังประเด็นเรื่องสุขภาพนะคะกล้ามเนื้อ มดลูกนะคะปวดประจำเดือนเนาะ แล้วก็ ระบบทางเดินหายใจนะคะ ระมัดระวังเนาะ ปอดหลอดลมไอจามน้ำมูกภูมิแพ้นะคะ บางท่านมีเกณฑ์เดินทางนะ บางท่านมีเกณฑ์เดินทางในระยะ1เดือนที่จะถึงนี้นะคะ หรือ2สัปดาห์ที่จะถึงนี้มีเกณฑ์เดินทางเนาะ บางท่านเนี่ยมีประเด็นเรื่องสุขภาพเนาะ บางคนแบบอาจจะมีประเด็นเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจอยู่แล้ว เป็นหอบหืดนะคะ เป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว เหมือนโรคเก่ามันจะกำเริบอ่ะ ให้เราระมัดระวังด้วยนะคะ ส่วนคุณผู้ชายก็ให้ระวังในเรื่องของต่อมลูกหมากนะคะ ผู้หญิงเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องประจำเดือน ปวดท้องนะคะ ประจำเดือนหรือไม่ก็ มีประเด็นเรื่องฮอร์โมนนะคะ ก็คืออารมณ์อาจจะแปรปรวนในช่วงนี้ ส่วนใครที่มี หอบหืดนะคะ เป็นโรคประจำตัว ภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดี เหมือนมันจะวนกลับมาอีกครั้งอะนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะ ฉุนเฉียว โมโห อารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่ายนะคะ ให้ทำอะไรให้ช้าลงนิดนึง คือมันเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าอารมณ์มันตีขึ้นได้เร็วมากๆนะคะ คือแบบเจอเรื่องปะทะนิดๆหน่อยๆนี่คือพร้อมชนน่ะนะคะ พร้อมชน แล้วก็ในเรื่องของการเดินทางมีเกณฑ์ที่เดินทางค่ะนะ ส่วนบางท่านเนี่ยในเรื่องของจ็อบของงานพิเศษอาจจะสร้างรายได้ให้กับคุณได้นะคะ ช่วงนี้พลังงานถดถอยจริงๆนะคะ ในส่วนของการทำงานบางท่านเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันเจออุปสรรค มันเจอปัญหา มันเหนื่อย มันล้านะคะ ต้องใช้พลังงาน พลังกาย พลังใจนะ นะชาร์จแบตอยู่กับครอบครัวค่ะ ทานข้าวหาอะไรทำด้วยกันนะคะ ถ้าคุณสุขุมนุ่มลึก ถ้าคุณนิ่งพอเนี่ย คุณจะไม่ได้รู้สึกเครียดเท่าที่ควรนะคะ บางอย่างมันมากระทบกระทั่งกระเทือนเราไม่ได้หรอกเนาะ มันอาจจะแบบเป็นประเด็นอยู่ช่วงนึง แต่เราก็จะจัดการก็จะผ่านมันไปได้เสมอ เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลใจ อย่าไปคิดมากเลยนะ คุณเองถ้ารู้สึกว่างานที่ทำอยู่ สิ่งที่ทำอยู่ จ็อบที่ทำอยู่เนี่ย มันทำให้คุณรู้สึกกังวลใจ มันทำให้คุณรู้สึกเครียดนะคะ หรือคุณรู้สึกว่าทำอะไรติดๆขัดๆ 3ถ้วยขึ้นมานะคะ มีเกณฑ์ที่มันจะประสบความสำเร็จนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เฉลิมฉลอง เพราะฉะนั้นอย่ากังวลใจไปเลยนะคะ อะไรที่ทำอยู่เนี่ยจะประสบความสำเร็จเนาะ ก็ให้เราตั้งอกตั้งใจตั้งจิตตั้งใจทำมันให้เต็มที่นะคะ เหนื่อยนักก็พักก่อน ชาร์จแบตก่อนนะคะ เดี๋ยวสิ่งดีๆมันก็จะเข้ามาเอง แต่ก็ประเด็นสุขภาพก็ระวังนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม น่าจะหมดแล้วนะคะ บางท่านเนี่ยมีเกณฑ์ได้ไปงานแต่งงาน งานอะไรนะมั่นหมาย หรือ ใครที่แบบว่ามีคู่อยู่แล้วเนี่ย อาจจะเหมือนกับคุยผู้หลักผู้ใหญ่มาคุยกันนะคุณ มันจะแนบแน่นมากยิ่งขึ้น มันจะแบบความสัมพันธ์มันจะแบบ โฟลว์ไปได้เรื่อยๆมากขึ้นเนาะ ใครที่อยู่ในประเด็นรักซ้อนรักสามเศร้าก็ยังไม่ชัดเจนนะ ต้องบอกไว้ก่อนว่ายังไม่ชัดเจน ยังคลุมเครืออยู่ต่อไปนะคะ ก็ยังต้องเป็นความลับอ่ะ ใครที่อยู่ในสถานการณ์นี้นะคะ ก็อวยพรให้คุณโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อยากให้คุณ อยู่กับครอบครัว ใช้เวลากับครอบครัวเยอะๆนะคะ แล้วก็ มีความสุขอะที่เราได้อยู่กับตัวเอง แล้วก็ดูแลสุขภาพของเราให้ดีนะคะ เจอกันใบเตยคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ